สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการที่จะชวนคุณผู้ฟังไปสำรวจภาษา สังคม และวัฒนธรรม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมทั้งเรียนรู้คำศัพท์และสำนวนภาษาอังกฤษในบริบทที่น่าสนใจต่างๆ มากมายครับ คุณผู้ฟังครับ ทุกวันนี้ในสถานที่ต่างๆ บ้านเรา อย่างร้านค้าร้านอาหารหรือว่าธุรกิจต่างๆ ก็ได้เริ่มนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้เพื่อลดการสื่อสาร ระหว่างลูกค้ากับพนักงานมากขึ้นครับ ซึ่งส่วนหนึ่งนั้นก็คือเป็นการช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว อย่างเช่นในร้านอาหารครับ มีการนำแท็บเล็ตมาช่วยในการสั่งอาหารที่โต๊ะอาหารได้เลย หรือว่าอาจจะเป็นการสั่งผ่านหน้าจอมอนิเตอร์ตรงทางเข้าร้าน โดยที่ไม่ต้องพูดคุยกับพนักงานโดยตรงครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นครับ การที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นั้น ก็คือเป็นการช่วยเพิ่มความเงียบ แล้วก็ความเป็นส่วนตัวภายในร้านได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ วันนี้ครับ ความเงียบจะเป็นหัวข้อที่ผมจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกัน ซึ่งอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เรียบง่าย แต่ว่ามีความลึกซึ้งมากๆครับ และหัวข้อในวันนี้ครับ วัฒนธรรมความเงียบในประเทศญี่ปุ่น หรือ Silence Culture in Japan ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้มากๆ และเราก็อาจจะเอานำแนวคิดแนวปฏิบัติบางอย่าง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ความเงียบในชีวิตประจำวันของเรา Silence in our daily lives ก่อนที่จะไปที่ประเทศญี่ปุ่นกันนั้นครับ เรามาสำรวจวัฒนธรรมความเงียบในบ้านเราในประเทศไทยกันก่อนนะครับ สังคมไทยของเราครับให้ความสำคัญกับความเงียบด้วยเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า ในสถานที่หรือว่าสถานการณ์ต่างๆ โดยทั่วไปนั้น มักจะมีการกำหนดให้งดใช้เสียง หรือว่ามีความคาดหวังให้เงียบๆ เพื่อไม่ให้รบกวนผู้อื่นที่ใช้สถานที่ร่วมกันครับ ยกตัวอย่างเช่น ห้องสมุดก็มักจะมีป้าย กรุณางดใช้เสียง หรือว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า please keep quiet เพื่อให้ทุกคนครับมีสมาธิในการอ่านหนังสือทำงาน หรือว่าจดจ่อกับกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิมากขึ้นในห้องสมุดครับ สถานการณ์อื่นๆ อย่างเช่น รถไฟฟ้า BTS หรือว่า MRT ก็ตามครับ แม้อาจจะไม่มีการห้ามพูดคุยโดยตรงก็ตามครับ แต่ว่าผู้คนที่เดินทางในรถไฟฟ้าก็มักจะพูดคุยกันเพียงเบาๆ หรือว่าแทบจะไม่พูดคุยกันเลยด้วยซ้ำไปครับ หรือสถานการณ์อื่นๆ สถานที่อื่นๆ อย่างเช่น วัดครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ต้องการความสงบเงียบทางจิตใจ เพื่อการสวดมนต์แล้วก็การทำสมาธิครับ หรือว่าอย่างโรงพยาบาลก็ต้องการความเงียบสงบเช่นเดียวกัน เพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ แล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะสังเกตครับว่าอาจจะมีป้ายติดอยู่ตามผนังห้องครับว่าพื้นที่เงียบหรือว่า quiet zone แล้วก็อื่นๆนอกเหนือจากนี้ยังมีอีกมากมายครับ อย่างเช่นโรงภาพยนตร์ ก็ห้ามส่งเสียงดังโดยเฉพาะขณะภาพยนตร์กำลังฉายครับ หรือแม้แต่ในหอพักหรือคอนโดมิเนียมหรืออพาร์ตเมนต์ก็ตามครับ ก็มักจะมีการกำหนดช่วงเวลาที่ควรงดส่งเสียงดัง ยกตัวอย่างเช่นครับ หลังเวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนการพักผ่อนของเพื่อนบ้าน เราก็มักจะเห็นป้ายติดตามที่สาธารณะ หรือว่าอย่างอพาร์ตเมนต์คอนโดมิเนียมหรือหอพัก หรือว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะร่วมกันครับ อย่างเช่น ป้ายที่บอกว่าห้ามส่งเสียงดังหลังเวลา 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มครับ หรือในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า no loud noise after 10 p.m. สิ่งเหล่านี้ครับสะท้อนให้เห็นว่า ความเงียบหรือว่าวัฒนธรรมความเงียบ เป็นสิ่งที่เราร่วมกันสร้างขึ้นมา เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วก็สบายใจของทุกคนในสังคมครับ สำหรับวัฒนธรรมความเงียบในประเทศญี่ปุ่นครับ หรือ Silence Culture in Japan คำว่าความเงียบครับในภาษาอังกฤษอ่านว่า silence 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 culture ก็คือวัฒนธรรมความเงียบ ในที่นี้ครับกำลังพูดถึงประเทศญี่ปุ่นกัน ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นประเทศหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมความเงียบมาแต่ไหนแต่ไรครับ ในญี่ปุ่นนั้น ความเงียบไม่ใช่เรื่องแปลก หรือว่าอึดอัดใจเหมือนที่หลายคนเข้าใจครับ แต่ว่าวัฒนธรรมความเงียบนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเคารพ หรือว่า respect ความเข้าใจหรือว่า understanding แล้วก็การคำนึงถึงผู้อื่น หรือที่เราเรียกว่าความเกรงใจผู้อื่นครับ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า consideration for others คำว่า consideration แปลว่าการพิจารณาหรือว่าการคำนึงถึงครับ consideration for others อาจจะเทียบเคียงได้กับภาษาไทยก็คือการคำนึงถึงผู้อื่น หรือว่าการเกรงใจผู้อื่นครับ ซึ่งความเงียบนี้ครับอาจจะแตกต่างจากมุมมองของวัฒนธรรมตะวันตกครับ ที่เขามักจะมองว่าความเงียบเนี่ยมักจะทำให้เกิดความรู้สึกแบบแปลกๆ หรือว่า awkward หรือว่ารู้สึกอึดอัดใจ หรือภาษาอังกฤษก็คือ uncomfortable ใช่ไหมครับ อย่างเช่นบางทีชาวตะวันตก หรือว่าผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักเนี่ยเวลาที่เขาคุยกัน แล้วถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเงียบ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับหรือว่ารู้สึกแปลกๆก็ได้ อย่างเช่นในชั้นเรียนก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าเรียนในชั้นเรียนภาษาอังกฤษในต่างประเทศครับในประเทศอังกฤษเป็นต้นแบบนี้ครับเขาจะชอบการสนทนาชอบการแสดงความคิดเห็นกัน เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเขาก็จะยกมือแสดงความคิดเห็นกัน หรือว่าตอบคำถามกัน และถ้าเกิดว่าในชั้นเรียนนะครับไม่มีการตอบคำถาม ไม่มีการแสดงความคิดเห็นเลย ก็อาจจะทำให้บรรยากาศห้องเรียนเนี่ยรู้สึกอึดอัดได้ แต่อันนี้ไม่ใช่ในประเทศญี่ปุ่นครับ ยกตัวอย่างครับในประเทศญี่ปุ่นมีหลาย ๆ สถานที่หลาย ๆ สถานการณ์ที่ให้ความสำคัญกับความเงียบมาก ๆ เลย เช่นเดียวกับในประเทศไทยครับ ยกตัวอย่างเช่นครับบนรถไฟหรือว่า on the train คนญี่ปุ่นครับเวลาเขาขึ้นรถไฟเขาก็มักจะเงียบๆไม่ค่อยคุยโทรศัพท์ หรือว่าไม่พูดคุยเสียงดัง และถ้าเกิดว่าเราไปประเทศญี่ปุ่นนะครับและเราขึ้นรถไฟ แล้วเราเผลอพูดคุยส่งเสียงดังในรถไฟครับอาจจะได้รับสายตาที่เป็นการแบบส่งสัญญาณเตือนเบาๆว่าช่วยเบาเสียงหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นการให้ความสำคัญกับความเงียบในการเดินทาง แล้วก็ความเป็นส่วนตัว แล้วก็การคำนึงถึงความรู้สึกของผู้อื่นด้วยครับ ตัวอย่างอื่นๆครับอย่างเช่นในร้านอาหารหรือว่า in restaurants ในร้านอาหารหลายๆร้านครับออกแบบที่นั่งให้ลูกค้านั่งแยกกันครับแล้วก็บางร้านก็อาจจะมีการใช้ม่านกั้นหรือว่าแผงกั้นระหว่างลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าแต่ละคนครับได้นั่งทานอาหารเงียบๆอย่างมีสมาธิแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวของตัวเองด้วยครับ นอกเหนือจากนี้ครับสถานการณ์ทั่วไปในอย่างเช่นในร้านขายเสื้อผ้า หรือว่า in clothing stores พนักงานครับที่ญี่ปุ่นก็มักจะไม่เข้ามารบกวนลูกค้าครับหรือว่าเขาอาจจะไม่เข้ามาทักว่ามีอะไรให้ช่วยไหมหรือว่าช่วยเลือกสินค้าอะไรให้ไหมโดยทันทีเหมือนบ้านเรานะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการสอบถามหรือมีข้อสงสัยเนี่ยลูกค้าก็อาจจะเป็นฝ่ายเริ่มพูดคุย หรือว่าสอบถามพนักงานในร้านค้านั้นก่อนด้วยตัวเองครับจากความสำคัญครับของวัฒนธรรมความเงียบในประเทศญี่ปุ่นครับนำไปสู่การบริการแบบเงียบๆในญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกันครับซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า silent service in Japan คำว่า silent แปลว่าเงียบๆครับ service ก็คือการบริการนะครับ silent service ก็คือการบริการแบบเงียบๆ ยกตัวอย่างครับ ในประเทศญี่ปุ่นครับเขาได้มีการใช้เทคโนโลยี หรือว่าวิธีการใหม่ๆ เพื่อเข้ามาใช้ในการขายหรือว่าในการบริการนะครับ เพื่อช่วยให้คนที่เขาแบบไม่อยากพูดคุย หรือว่าคนที่ชอบความเงียบๆ หรือว่าคนที่เป็น introvert ครับเขาอาจจะไม่ค่อยอยากพูดคุยกับใครมากนัก สามารถได้ใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นครับ การใช้เครื่องขายคูปองอาหารอัตโนมัติ หรือที่เรียกว่า vending machines for food tickets vending machines ครับก็คือเป็นเครื่องขายอัตโนมัติที่ไม่ต้องไปพูดคุยกับพนักงานโดยตรงครับ ลูกค้าสามารถที่จะกดเครื่องขายสินค้า แล้วก็ซื้อขายอาหารก็คือสั่งอาหารได้ผ่านเครื่องนี้ได้เลยครับ ในร้านอาหารอย่างเช่นภัตตาคาร หรือว่าร้านอาหารจานด่วน หรือว่าร้านอาหารราเมงบางร้านครับ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งอาหารผ่านเครื่องขายอัตโนมัติได้เลย โดยที่ไม่ต้องพูดคุยกับพนักงานครับ พนักงานอาจจะได้รับออเดอร์ภายในร้านครับ แล้วก็นำอาหารนั้นมาเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารเท่านั้นเองครับ ไม่ต้องพูดคุยในเรื่องของการสั่งอาหารแต่อย่างใดครับ หรือว่าในร้านอาหารบางร้าน อย่างเช่นร้านซูชิครับ ก็มีการให้บริการสั่งอาหารผ่านทางโทรศัพท์ด้วยครับ ก็คือลูกค้าครับเข้าไปทานอาหารที่ร้านครับ แต่ว่าแทนที่จะสั่งอาหารโดยตรงกับพนักงานเสิร์ฟหรือว่าสั่งกับเชฟที่อยู่หลังเคาน์เตอร์โดยตรงนะครับ ลูกค้าไปถึงร้านอาหารแล้วนะครับ แล้วก็ต้องโทรศัพท์เพื่อไปสั่งอาหาร ก็คือไม่ต้องพบเจอผู้คนโดยตรงครับ ตรงนี้ ซึ่งในทีแรกนั้นครับวิธีการนี้ก็คือเป็นการลดการใช้แรงงานของพนักงานในร้านค้าครับก็คืออาจจะไม่ต้องมีพนักงานที่มา take order มารับออเดอร์มากนักครับก็คือโทรเข้าไปสั่งเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยครับอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับการเข้าไปที่ร้านแล้วก็โทรสั่งอาหารแบบนี้ครับก็ได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่รู้สึกขี้อายมากๆ หรือว่าบางคนก็อาจจะรู้สึกกังวลที่จะเข้าสังคม หรือว่าที่จะพบปะกับผู้คนโดยตรง หรือว่าบางกลุ่มคนครับที่เป็น introvert ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดในการพูดคุยกับผู้คนมากนัก หรือว่าอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆแบบนี้ครับ วิธีการแบบโทรสั่งอาหารที่อยู่ในร้านอาหารแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นครับนอกจากนี้ครับในบางร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าในที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีการใช้ป้ายหรือว่าการ์ดรหัสสีครับที่เราเรียกกันว่า color coded cards สำหรับลูกค้า เวลาลูกค้าเข้าไปในร้านนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ร้านเสื้อผ้าแบบนี้ครับ ลูกค้าก็อาจจะมีการติดป้ายสัญลักษณ์สีแบบนี้ หรือว่าการ์ดรหัสสีแบบนี้ครับ เพื่อแสดงให้พนักงานเห็นว่าลูกค้าแต่ละคนต้องการหรือไม่ต้องการให้พนักงานเข้ามาทักทาย หรือว่าต้องการหรือไม่ต้องการให้พนักงานเข้ามาพูดคุยหรือว่าแนะนำสินค้าครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ ถ้าลูกค้าที่ถือการ์ดสีหนึ่ง อย่างเช่น สมมุติว่าลูกค้าถือการ์ดสีเขียวครับ การ์ดสีเขียวเนี่ยอาจจะหมายถึง please feel free to help me ก็คือถ้าลูกค้าถือการ์ดสีเขียวครับจะเป็นการบ่งบอกว่าพนักงานสามารถเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าเข้ามาให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยได้ครับ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าถือการ์ดสีอื่น อย่างเช่น อาจจะเป็นการ์ดสีเทาหรือว่าสีฟ้าอ่อนก็ตามครับ อาจจะหมายถึง just looking thank you ก็คือลูกค้าอาจจะเป็นการบ่งบอกว่าฉันขอเดินดูเฉยๆนะ ขอบคุณก็คือว่าไม่ต้องการให้แบบพนักงานเข้ามาพูดคุย หรือว่ามาทักทายหรือว่ามาแนะนำสินค้าต่างๆครับ ระบบการ์ดแบบรหัสสีที่ว่านี้ครับก็มีข้อดีมากๆเลยก็คือทำให้ลูกค้าครับรู้สึกสบายใจ โดยเฉพาะคนที่ชอบเดินดูของแบบเงียบๆครับก็คือบางทีอาจจะต้องการใช้เวลาในการเลือกดูสินค้าก่อน แล้วก็อาจจะยังไม่ซื้อก็ได้ แล้วก็ยังไม่อยากต้องการให้แบบพนักงานเข้ามาทักทายทำให้รู้สึกกดดันมากจนเกินไปครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพนักงานก็จะได้รู้ด้วยครับว่าเราจะปฏิบัติต่อลูกค้าแต่ละคนให้เหมาะสมได้อย่างไรครับ นอกจากนี้ครับวัฒนธรรมความเงียบในประเทศญี่ปุ่นยังได้รับความสำคัญมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โควิดเป็นต้นมาครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนั้นครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัส ญี่ปุ่นจึงได้เริ่มใช้นโยบาย งดสนทนา หรือว่า no conversation หรือว่าสนทนาให้น้อยลงครับ หรือว่า less conversation เอานโยบายนี้ครับใช้ทั้งกับในโรงเรียนร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆด้วยครับ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีครับว่าการพูดคุยกันที่น้อยลง ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อไวรัสผ่านทางละอองน้ำลายด้วย ซึ่งทุกคนก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี แล้วก็ให้ความร่วมมือกับนโยบายนี้เป็นอย่างดีครับ ยกตัวอย่างเช่น ในร้านเสริมสวยหรือว่าร้านตัดผมครับ โดยทั่วไปครับร้านเสริมสวยหรือว่าตัดผมเนี่ยก็มักจะมีการพูดคุยกันระหว่างพนักงานกันเอง แล้วก็ระหว่างพนักงานกับลูกค้าใช่ไหมครับ การพูดคุยกันถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่ว่าตั้งแต่มีช่วงโควิดเป็นต้นมาครับ แล้วก็มีนโยบายที่เรียกว่า no conversation หรือว่า less conversation งดคุยกันหรือว่าคุยกันน้อยลงนี้ครับทำให้เริ่มมีบริการที่เรียกว่า silent cut หรือว่า silent treatment ครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นการให้บริการแบบเงียบๆครับ ถ้าเกิดว่าตัดผมก็ตัดแบบเงียบๆ ก็คือไม่พูดคุยกัน หรือถ้าเกิดว่าไปเสริมสวยต่างๆ silent treatment ก็คือให้บริการแบบเงียบๆ แบบไม่ต้องพูดคุยกัน บริการแบบ silent ที่ว่านี้นะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากๆเลย ในร้านตัดผมร้านเสริมสวยต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงร้านอื่นๆด้วย จนกระทั่งครับแม้จะผ่านสถานการณ์โควิดไปแล้วครับสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว แต่ว่าบริการ Silent Cut ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับ แล้วก็มีการสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ Silent Cut ด้วยนะครับว่าลูกค้ากว่า 70%ครับรู้สึกพึงพอใจกับการบริการลักษณะนี้ เพราะว่าเวลามาใช้บริการมาเสริมสวยมาตัดผมใช่ไหมครับ ลูกค้าก็รู้สึกว่าได้พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็แบบเงียบๆ ไม่ต้องไปพูดคุยเรื่องสัพเพเหระ หรือว่าไม่ต้องการฟังข้อมูลอื่นที่ตัวเองไม่ได้สนใจด้วยแบบนี้ครับ จนการบริการแบบเงียบๆ หรือที่เราเรียกว่า silent service นี้ครับ ได้กลายเป็นกลยุทธ์สำคัญในการให้บริการ แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ด้วยครับ เราได้เรียนรู้อะไรจากวัฒนธรรมแห่งความเงียบนี้กันบ้างครับ What can we learn from this silence culture? ถึงแม้ในบ้านเรานะครับจะเป็นสังคมที่มีการปฏิสัมพันธ์กัน แล้วก็มีความเป็นมิตรกันค่อนข้างสูงครับ แต่ว่าในบางสถานการณ์ เราก็อาจจะสามารถเรียนรู้จากวัฒนธรรมความเงียบแบบญี่ปุ่นได้ครับ ในเรื่องต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นครับ การให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัวหรือว่า personal space การเข้าใจกันโดยไม่บังคับให้ผู้คนมาพูดคุยกับเรา หากว่าเขายังไม่พร้อมที่จะพูดคุยครับ หรือว่าการใช้เทคโนโลยีหรือว่าวิธีการต่างๆ เพื่อช่วยให้เกิดการสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูดได้อย่างราบรื่น หรือที่เราเรียกว่าอวัจนภาษา หรือในภาษาอังกฤษครับเรียกว่า non-verbal communication และที่สำคัญครับ ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือการเข้าใจกัน การคำนึงถึงผู้อื่น และการเคารพซึ่งกันและกันครับ ในภาษาอังกฤษครับมีสำนวนที่ว่า silence is golden ซึ่งถ้าแปลตรงตัวครับ ความเงียบคือทองคำหรือแปลไทยเป็นไทยก็คือ ความเงียบคือสิ่งล้ำค่าครับ ในโลกที่ทุกวันนี้พยายามส่งเสียงดังวุ่นวายอยู่รอบตัวเรานั้น ในบางครั้งความเงียบอาจจะเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่เราสามารถมอบให้แก่กันและกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้หมดเวลาลงแล้ว ผมมานะเติมใจขอลาคุณฟังทุกท่านไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ